บอสแคนเซิลคิวน้องไปแล้ว เหมือนน้องจะไปรับงานของงานอหย่างบู ข่อยก็เลยว่าบ๊ายบายเขาสั่งกับบ๊ายบายให้น้องไปรับงานรวดข่อยก็นัดน้องไว้แล้วนะชีนะพี่น้อง แต่เข้าใจน้องอยู่เพราะว่าช่วงกอบกวยเนาะเหมือนรับงานครับ feel อะไรแบบนั้นไหมล็อกคิว22จังดาจะไปรับงานอย่างบูตอนนี้นะจะไม่ต้องสงสารแล้วเพอน้องมีแต่ได้หลายพี่น้อง คนเรามันจะทำดีมันก็มีมารมาขวางบ้าง เข้าใจทุกอย่างในความตั้งใจพี่ดิวก็ ใครพูดอะไรก็ช่างเขา อะไรก็ช่าง คนดูเขามีตาและสมองเขาจะมองออกเองว่าของจริงของปลอม FC พิจารณาเอง
โอ้โหกลายเป็นกระแสดราม่าที่ชุลมุนอลหม่านขึ้นหน้าฟีดกันมาเป็นสัปดาห์นะคะหลังจากน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันค่ะหรือว่าคู่รักที่จัดงานวิวาห์จนเป็นหนี้สินนะคะแล้วก็ได้ไปออกรายการดังอย่างโหนกระแสค่ะและเหล่าคนดังนะคะก็ได้มีการหยิบยื่นโอกาสค่ะในการช่วยเหลือของเหล่าอินฟลูคนดังต่างๆนะคะจนตอนนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าชีวิตพลิกแค่เพียงข้ามคืนจริงๆจนตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปลดหนี้ปลดสินนะคะได้ทั้งเงินทองแล้วก็บ้านรายได้สะพัดทะลักเข้าเป็นกอบเป็นกำค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดค่ะก็ได้มีประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกนะคะหลังจากบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะหรือว่าเจ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยนั้นได้มีการประกาศตามหาตัวน้องพู่กันนะคะแล้วก็อยากให้น้องเนี่ยให้โอกาสน้องมาเป็นศิลปินในค่ายค่ะก่อนมีการตกลงคิวงานกันไว้ดิบดีนะคะว่าจะเจอกันแต่ก่อนถึงวันนัดแค่ไม่กี่วันค่ะน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันเนี่ยก็ได้มีการเทบิ๊กเนื่องจากทั้งคู่นะคะได้มีการรับงานไลฟ์ไว้อีกเจ้าหนึ่งค่ะซึ่งบิ๊กเองเนี่ยก็ได้ออกมาตัดพ้อว่าก็นัดกันไว้แล้วแต่ก็ไปรับอีกงานหนึ่งแบบนี้เนี่ยเป็น feel รับงานทับไหมแล้วก็ยังพูดอีกว่าให้น้องไปก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ได้จ้างเข้าใจว่าเป็นช่วงกอบโกยก่อนมีการดึงสติชาวเน็ตผู้สะดุ้งนะคะว่าเลิกสงสารเพราะว่าน้องเนี่ยมีรายได้แล้วก่อนงานนี้ค่ะบิ๊กเองนะคะก็ได้มีการโผล่เลือกข้างคุณดิวธีรภัทรด้วยนะคะหลังเจอดราม่าทำดีไม่เอ่ยชื่อขอบคุณลั่นทำดีก็มีมารขวางค่ะเรียกได้ว่าหลังน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันนะคะมีการแจ้งเกิดเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเต็มตัวค่ะภายใต้การดูแลของซ้อฝันนะคะหรือว่าแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเจ้าใหญ่ค่ะที่ได้มาดูแลคิวงานให้กับน้องทั้งคู่ก็มีหลายคนนะคะหยิบยื่นโอกาสค่ะมีการต่อคิวนะคะจ้างงานกันยาวเหยียดค่ะไม่เท่านั้นนะคะหลังจากที่เหล่า CEO หรือว่าอินฟลูชื่อดังค่ะได้จ้างงานแมงปอแล้วก็พู่กันนะคะนอกจากค่าตัวค่ะก็ยังมีสินน้ำใจอื่นๆอีกมากมายมหาศาลซึ่งหลังจากหลายคนนะคะมีการทุ่มเปให้น้องแมงปอแล้วก็พู่กันแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าไม่กี่อาทิตย์นะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้กอบโกยเงินนะคะเป็นกอบเป็นกำค่ะจนเกิดกระแสดราม่านะคะแล้วเพจดังเนี่ยก็เริ่มออกมาโจมตีทั้งคู่บ้างแล้วโดยเพจผู้หญิงเป็นเพศที่ hardcore นะคะนั้นก็ได้มีการออกมาโพสต์เกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้ว่าแห่ช่วยเด็ก2คนเพียงเพราะรักไม่ประสบความสำเร็จให้แสงให้โอกาสแต่งงานตั้งแต่ยังเรียนอยู่งงไปหมดกูแถมแต่ละอย่างก็ไม่ได้พร้อมต้องมาเป็นหนี้อีกจริงๆเรื่องนี้สร้างขึ้นทำขึ้นเองควรจะรับผิดชอบตัวเองทัวร์อย่าลงกูนะเพราะงงจริงๆคุณประโยชน์คืออะไรสังคมอ้าแขนช่วยเหลือมุมไหนที่ควรเชิดชู เลิกใช้คำว่าสงสารเพราะเขายังมีโอกาสได้เรียนได้มีงานทำยังมีคนไทยอีกหลายคนแย่กว่าเขาไม่ได้มีโอกาสเท่าเขาอันนั้นน่าสงสารกว่าขณะที่ตัวพ่อวงการบันเทิงนะคะอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะที่จุดประกายเรื่องนี้นะคะได้ช่วยเหลือน้องแมงปอพู่กันค่ะนั่นก็ได้ออกมาโพสต์ดราม่านี้แล้วก็มีการดึงสติทั้งคู่หลังโดนสังคมด่านะคะโดยคุณหนุ่มกรรชัยเองค่ะได้โพสต์ระบุข้อความเมื่อ 19 กันยายนที่ผ่านมานะคะโดยได้ระบุข้อความว่าเมื่อเช้าน้องพู่กันโทรหาผมและบอกว่าตอนนี้ผมและแมงปอทำตัวไม่ถูกครับมีทั้งคนชมและคนว่าผมผมเลยบอกน้องไปว่าไม่ต้องคิดมากอย่าคาดหวังให้คนทุกคนเข้าใจเรายิ่งคุณเข้ามาสู่วงการนี้แล้วก็ต้องแบกรับให้ไหวถ้าน้องต้องทำงานหาเงินด้านนี้น้องก็ต้องรับคำชมและรับคำด่าให้ได้แต่ถ้าน้องทนคำติฉินนินทาไม่ได้ทางเลือกคือเองต้องกลับไปสู่จุดเดิมคือเรียนหนังสือแล้วกลับที่พักใช้ชีวิตเป็นไอ้ผู้ไม่ใช่น้องผู้สุดท้ายน้องต้องเลือกทางเดินเองครับผู้ก่อนวางสายผมบอกน้องไปว่าเองจงจำคำพี่ไว้นะผู้ของฟรีไม่มีในโลกท่ามกลางเหล่าคนดังแล้วก็ชาวเน็ตจำนวนมากนะคะที่เข้ามากดไลค์จำนวนหลายแสนคนค่ะแล้วก็ได้มีการแชร์โพสต์นี้กันสนั่นและอย่างไรก็ตามนะคะอีกคนนึงค่ะที่ได้ยื่นมือนะคะให้โอกาสช่วยเหลือเด็กทั้งคู่ค่ะหลังมีดราม่านะคะก็คือบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะที่ตอนนั้นนะคะที่น้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันค่ะเป็นกระแสจากรายการโหนกระแสใหม่ๆนะคะบิ๊กเองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ตามหาตัวน้องพู่กันมาเป็นศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกเพราะว่าเห็นแววในตัวอีกด้วยและสุดท้ายนะคะก็ได้มีการนัดการคิวงานล็อกวันกันที่จะเจอกันเรียบร้อยค่ะแต่ล่าสุดนะคะก็ได้มีประเด็นดราม่าขึ้นมาค่ะหลังจากก่อนที่จะถึงวันนัดไม่กี่วันนะคะทางด้านของน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันค่ะก็ได้มีการเทบิ๊กค่ะเนื่องจากรับงานไลฟ์สดไว้อีกเจ้าหนึ่งซึ่งบิ๊กเองเนี่ยก็ได้ออกมาตัดพ้อว่าก็นัดกันไว้แล้วแต่ก็ไปรับอีกงานเนี่ยแบบนี้เนี่ยเป็น feel รับงานทับไหมแล้วก็ยังมีการพูดอีกว่าก็ให้น้องไปไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ได้จ้างน้องเข้าใจว่ามันเป็นช่วงกอบโกยก่อนมีการดึงสติชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสงสารน้องซึ่งบิ๊กเองนะคะก็ได้มีการกล่าวสะดุ้งว่าเลิกสงสารเพราะว่าน้องเนี่ยมีรายได้แล้วมีรายได้เยอะแล้วและก็อยากให้น้องเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นไป support คนอื่นบ้างโดยเรื่องราวดังกล่าวนะคะทางบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะก็ได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอไลฟ์สดนะคะแล้วก็ได้มีการกล่าวถึงการยกเลิกคิวงานกับน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันโดยมีการกล่าวว่า 22 นี้เนี่ยน้องไม่ได้มาแล้วนะ FC เนี่ยอัปเดตกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะมาถามหากันเดี๋ยวจะมาตามกันว่าเมื่อไหร่จะไลฟ์สดเมื่อไหร่จะร้องเพลงนั่งเล่นแต่ว่านัดเนี่ยดิวงานกับนางแล้วไงล็อกคิว 22 ทำไมถึงไปรับงานอะไรก็ไม่รู้ก่อนบอกว่างั้นก็ไปซะเถอะลูกพี่เนี่ยก็ไม่ใช่คนเรื่องมากอะไรหรอกโดยบิ๊กนะคะก็ได้มีการพูดต่อว่าเหมือนน้องเนี่ยไปรับงานช่วงทุ่มหนึ่งมาไม่ได้ผมก็เลย bye bye ให้น้องไปรับงานเลยแต่ว่าผมเนี่ยก็นัดน้องเอาไว้แล้วนะแต่ก็เข้าใจน้องอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงกอบโกยขณะที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าสงสารน้องติดตามทุกไลฟ์ซึ่งบิ๊กเองค่ะก็ได้มีการตอบกลับว่าตอนนี้ไม่ต้องสงสารแล้วมีรายได้เยอะแล้วทีนี้พอน้องโอเคแล้วสำเร็จลุล่วงไปแล้วเนี่ยก็ไปช่วยคนอื่นบ้างเด็กที่ต้องการ support เนี่ยก็เยอะอยู่แต่ก็ถือว่าเราเนี่ยก็เป็นกระบอกเสียงให้น้องไปแล้วในช่วงที่มีปัญหาทั้งกดไลค์กดแชร์ทั้งตามหาตัว engagement น้องเนี่ยก็สูงขึ้นในช่วงที่บอสเนี่ยมีประกาศโตเกียวลงคลิปน้องและชาวเน็ตอีกรายนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์บิ๊กค่ะว่ามานั่งพูดคุยกันก็ยังดีซึ่งบอสเองค่ะก็ยังมีการบอกว่าบอส cancel คิวน้องไปแล้วเพราะเหมือนว่าน้องเนี่ยไปรับงานอะไรที่เป็นงานใหม่เข้ามาก็เลย bye bye
เหมือนน้องจะไปรับงานของงานอหย่างบู ทุ่มหนึ่งบอกมาบ่ได้ ข่อยก็เลยว่าบ๊ายบายเขาสั่งกับบ๊ายบายให้น้องไปรับงานรวดก็คือให้น้องไปรับงานเลยเพราะว่าข่อยก็นัดน้องไว้แล้วสินะพี่น้อง แต่เข้าใจน้องอยู่เพราะว่า ช่วงกอบกวยเนาะมานั่งคุยกันก็ยังดีอยู่สันบอส cancel คิวน้องไปแล้ว cancel คิวน้องไปแล้วเพราะว่า เหมือนบอสเหมือนน้องไปรับงานอะไรนี่แหละเหมือนงานใหม่น้องเข้ามา ก็เลย bye bye 22นี้น้องก็ไม่ได้มาแล้วเด้อ FC อัปเดตหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมาถามหากันมาตามกันอีกมาตามกันว่าบิ๊กเมื่อไหร่จะเอามาไลฟ์สดร้องเพลงนั่งเล่นเหมือนรับงานพับ feel อะไรแบบนั้นไหมสงสารน้องติดตามทุกไลฟ์ตอนนี้นะจะไม่ต้องสงสารแล้วเพอน้องมีได้หลายๆพี่น้องบัดที่นี่เขาต้องไป ไปซอยพอน้องโอเคแล้วน้องสำเร็จรุ่ร่วงแล้ว ไปซอยผู้ใบมาในห้องมาในพี่น้องไปช่วยคนอื่นบ้าง เด็กที่ต้องการการ support มันก็เยอะอยู่ เรา ถือว่าเราเป็นหนึ่งกระบอกเสียงให้น้องไปแล้วในช่วงที่น้องมีปัญหาแล้วก็ทั้งกดไลค์ทั้งแชร์ทั้งตามหาตัวทั้งประกาศ engagement น้องก็ขึ้นเยอะสูงอยู่ ช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่บาร์บี้ประกาศโตเกียวโอ้ยลงคลิปน้อง มาเด้อบักลาทางผีพร้อม support นี่สินะล็อกคิว22จะด่าจะไปรับงานอย่างบู ก็เอาไปสลาดสันดอก ไอ้บอลมันคนอยากดอกตา
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์คลิปบิ๊กกันสนั่นค่ะว่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไปช่วยคนอื่นดีกว่าผู้ใหญ่ตอนนี้เขาไม่ลำบากแล้วชีวิตเขาดีขึ้นไปช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเถอะค่ะเลิกให้ค่าเถอะอย่าไปยุ่งเลยค่ะตอนนี้กระแสดราม่าด่ากันสนั่นใช่ช่วงกอบโกยเห็นตอนแรกบอสบอกจะให้โอกาสน้องหลังจากนั้นคนอื่นรีบจองตัวก่อนเลยเจ้าคือคนที่โชคดีแล้วผู้ใหญ่บ้านที่บอกได้2คนนี้มาเราสงสารน้องๆนะมีคนช่วยเยอะแล้วตอนนี้น้องไม่ลำบากแล้วรวยกว่าหลายๆคนอีกและตอนนี้ก็กำลังดราม่ากันเรา FC ผู้ใหญ่บ้านไม่อยากให้ผู้ใหญ่บ้านโดนหางเลขเราอยู่หม่อๆแม่ๆของเฮาเนี่ยแหละพ่อไก่รักนะและอย่างไรก็ตามนะคะขณะที่ฝั่งเรื่องราวของทางด้านของคุณดิวธีรภัทรเองค่ะนั้นหลังจากมีดราม่ากับแม่ตั๊ก CEO ดังนะคะที่ออกมาโต้เดือดกันค่ะในปมที่ไม่เอ่ยชื่อคนช่วยเหลือเด็กนะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านคุณดิวเองนะคะก็มีการโพสต์คลิปค่ะหลังจากบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้บินมาหาค่ะซึ่งบิ๊กเนี่ยก็ได้มีการสวมกอดให้กำลังใจนะคะแล้วบิ๊กเนี่ยก็ได้กล่าวว่าก็ไม่อยากพูดอะไรมากก็อยากจะมาให้กำลังใจเข้าใจทุกอย่างในความตั้งใจของพี่ดิวใครพูดอะไรเนี่ยก็ช่างเขาแต่ FC เนี่ยเขาจะเห็นเองอะไรก็ช่างเนี่ยคนเขามีตาแล้วก็สมองเขาจะมองออกเองว่าของจริงหรือของปลอม FC เนี่ยพิจารณาเอาเองไม่มีใครเนี่ยตัดสินใจได้นอกจาก FC หลังจากนั้นนะคะบิ๊กก็มีการกล่าวต่อว่านั่งดูอยู่แล้วก็ยังบอกอีกว่าเราเนี่ยเวลาทำบุญใหญ่ใช่ไหมมันก็จะมีมารใหญ่มาเหมือนคนสร้างวัดเนี่ยทำไมถึงไม่ให้สร้างคนเดียวเพราะอะไรเพราะว่าเป็นบุญใหญ่คนเราทำดีเนี่ยก็ต้องมีมาขวางบ้างขณะที่ดิวเองนะคะก็ได้กล่าวว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คนดูเนี่ยตัดสินใจกันเอาเองเพราะว่าพี่ดิวเนี่ยไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้ซึ่งบิ๊กเองค่ะก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าไม่มีใครปกป้องตัวเราได้นอกจากความดีของเราให้ปล่อยผ่านขณะที่ทางด้านคุณดิวเองนะคะก็ได้ถามอีกว่ามาหาเนี่ยไม่กลัวดราม่าหรอซึ่งบิ๊กเองก็ตอบว่ากลัวทำไมฉันไม่กลัวเพราะว่าฉันเนี่ยครองดราม่าทุกวันอยู่แล้วครองมาตั้งแต่ต้นปีเพราะฉะนั้นเนี่ย3วันมานี้เนี่ยดิวธีรภัทรเนี่ยครองหน้าฟีดงงมากก่อนที่บิ๊กเองนะคะจะมีการทิ้งท้ายว่าขอให้งดดราม่าเราเนี่ยมาเจอกันเนี่ยให้กำลังใจกันเฉยๆ
ไปเบิ้งอยู่ไปดังเบิ้งอยู่
โตเกียวมิวสิกแล้วนะครับทุกคน
ตอนนี้คือไม่อยากพูดอะไรก็ให้แค่กำลังใจเข้าใจทุกอย่างในความตั้งใจพี่ดิวก็ ใครพูดอะไรก็ช่างเขาแต่ FC เขาจะเห็นเอง
ปล่อย move on พี่ดิว ให้เวลาพิสูจน์
อะไรก็ช่าง คนดูเขามีตาและสมองเขาจะมองออกเองเพราะแล้วของจริงของปลอม FC พิจารณาเอง ไม่มีใครตัดสินได้นอกจาก FC
น้องให้กำลังใจน้องชายหน่อยนะ
ไปเบิ้งอยู่ไปดังเบิ้งอยู่ ก็ บุญใหญ่เขาเห็นบุญใหญ่กันบอ มันจะมีม่านใหญ่มาสูสีขึ้นกันนี้ เหมือนเราสร้างวัดสร้างวาดิทำไมเขาไม่ได้สร้างคนเดียวเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ คนเรามันจะทำดีมันต้องมีมาขวางบ้าง การสร้างบุญเขาต้องมวยอย่างเดียว
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทั้งแฟนคลับน้องดิวผู้ยานเป็นแฟนคลับน้องพี่ดิวนะครับแล้วก็ทุกคนที่ติดตามพี่ดิวมานะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็ให้คนดูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ตัดสินเองเพราะว่าพี่ดิวก็ไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้อย่างน้อยๆก็ ขอให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ตัดสินในแบบของฉบับตัวเอง
ก็ไม่มีใครปกป้องตัวเราได้นอกจาก
ใช่ใช่
ความดีของเรา ความรู้สึกเราเขาปกป้องตัวเขาเอง แม่ ปล่อยผ่านผู้บอลจากความแรง
ไม่เอาพี่มาหาไม่กลัวดราม่าหรอ
กลัวทำไมเพราะนี่ก็ดราม่าอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ฉันบ่ยานเพราะว่าฉันคล้องปีดราม่าซูมืออยู่แล้วแหม คลองมาตั้งแต่ต้นปีทุกวันนี้ก็ยังอยู่เพราะแล้ว3 วันมานี้ธีรพัฒน์คลองปีด งงมาก
วันนี้นะครับขอเป็นโตเกียวคองฟีด ให้โตเกียว
งดดราม่าเด้อเรามาเจอกันเราไม่ได้เอาเรื่องดราม่ามาคุยกันเรามาเจอกันเรามาให้กำลังใจกันดีกว่า
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์คลิปของคุณดิวค่ะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดถูกค่ะคนเขามีตามีสมองดูได้คิดเป็นว่าอะไรยังไงเป็นกำลังใจให้คุณดิวเสมอนะคะไอดอลของฉันเนี่ยสองคนนี้ค่ะที่ตามหาคนแรกๆเลยค่ะตั้งแต่โหนกระแสยังไม่จบรายการเลยค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตามหาก่อนเลยคนแรกบอกให้น้องพู่กันติดต่อกลับแล้วต่อมาก็เป็นคุณดิวแล้วคุณดิวเนี่ยก็ตามไปหาน้องๆและแม่น้องที่บ้านเลยทีมคุณดิวทีมบอสบิ๊กจริงที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดเลยค่ะ FC ทุกคนล้วนมีตาและสมองทุกคนจะมองออกเองตัดสินใจกันได้ค่ะว่าอะไรเป็นอะไรเป็นกำลังใจให้พี่ดิวนะคะชื่นใจที่เห็นภาพนี้ FC ทั้งคู่เลยค่ะรักและอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับประเด็นดราม่านี้ค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าสำหรับน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันค่ะที่ตอนนี้นะคะคิวงานเนี่ยก็ยังคงยาวเหยียดแล้วก็ยังต้องไปเจอผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงค่ะแล้วก็อินฟูดังอีกหลายคนเราก็ต้องติดตามกันยาวๆค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีดราม่าอีกหรือไม่หรือว่าจะมีใครค่ะออกมา take action เกี่ยวกับเรื่องนี้กันอีกหรือเปล่าติดตามชมความอัปเดตได้ที่ TOP DARA ค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ